วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพัน ยี่สิบ วันนี้ตอนเช้าฝนตกหนัก ช่วงบ่ายอากาศเริ่มดีขึ้น มีเสียงนกร้อง เรานั่งขายของอยู่ เปิดร้าน ลูกค้ายังไม่มา นั่งรอลูกค้า เลยมีเวลาอัดคลิป วันพุธนี้ วันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ก็มีรายการตอนเช้าเลย ลูกไปโรงเรียน คนโตนี่จะไปเจ็ดโมงครึ่ง ส่วนคนเล็กคนที่สองไปหลัง ไปทีหลังช้าหน่อย แปดโมงครึ่ง วันนี้เป็นวันดี มีลูกค้าเอาดอกไม้มาให้ขอบคุณ สวยมาก ดอกไม้สีเหลืองแล้วก็มีกุหลาบประดับมา ทำเป็นช่อ
ไอ้มาทันไม่กลับมาเตรียมเลย
นี่เห็นไหม ดอกไม้สวย นี่แม่ ดอกไม้ที่เขาให้มา
เออเห็นแล้ว ไอ้มาทันไม่กลับมาเตรียม